เอ ไอ อ่ะจะเข้ามาฆ่าอาชีพมนุษย์ได้ไหม มนุษย์จะกลายเป็นแค่ตัวประกอบหรือเปล่า มันคือจุดจบของการทำงาน หรือเป็นจุดเริ่มต้นของยุคที่เราต้องทำงานร่วมกับ เอ ไอ มนุษย์หรือหุ่นยนต์ใครจะทำงานในอนาคต
อย่าลืม subscribe ให้เราด้วยนะ
ส่วนตัวนะครับผมกลับมองว่าคนที่ใช้ เอ ไอ เป็นคนคนนั้นแหละจะน่ากลัวมากกว่า เอ ไอ ซะอีก คืออาชีพมนุษย์มันมีร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนนะเราไม่สามารถ cover ทั้งหมดหรอกการสร้างงานศิลปะที่ลึกซึ้งนะและมีแนวคิดการเลียนแบบอารมณ์มนุษย์นะฮะความรู้สึกในบทสนทนาจริงๆเนี่ย เอ ไอ จะมาทำแทนมนุษย์ได้ยากมาก สมัยก่อนได้ยินประโยคเหล่านี้ แต่ตอนนี้ถ้า เอ ไอ ควบคุมโดยมนุษย์ ผมว่าตอนนี้หยุดเขายากมากจริงๆครับ
ถ้าหาไอเดียร้านอาหารหรือเรื่องอื่นๆที่จะช่วยทำให้เย็นนี้ผ่อนคลายขึ้นได้ บอกได้เลยนะ ยินดีช่วยเต็มที่
สองสามปีก่อนเนี่ยผมก็นั่ง gen ภาพ เมื่อก่อนต้องใช้คอม ผมมาใช้ Comfy ยู ไอ นะครับ ก็ต้องเรียนรู้กันกว่าจะ gen ออกมาได้เป็นภาพหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวนี้ผมใช้ เอ ไอ ทางมือถือ แม้ iPhone ส่วนตัวของมันเอง ฟีเจอร์ เอ ไอ เขายังไม่ได้ support อะไรที่น่าสนใจมาก แต่แอปพลิเคชัน ChatGPT DALL-E Midjourney Stable Diffusion Runway เอ็ม แอล อีกเยอะแยะเลยนะ และหลาย ๆ ตัวเนี่ยใช้ในมือถือได้เลย
Subscribe to Domunk channel. I believe this channel is one of the most underrated YouTube channels in Thailand.
อันนี้ผมก็ใช้ เอ ไอ ทำนะครับ อันนี้ด้วย
Subscribe to Domunk channel and everything will be all right. You understand me, homie?
คือสมัยก่อนเมืองนอกเนี่ย ถ้าคุณจะใช้เป็นแอนิเมชันหรือทำเป็นในเกมเนี่ยเขาจะมีการจุดที่หน้า tracking ที่หน้าต่างๆนะครับ เพื่อจะไป generate เป็นใช้คอมพิวเตอร์ทำแต่สมัยเนี้ยเราไม่ต้องทำขนาดนั้นแล้ว เราให้คนมาเล่นเฉยๆเลย แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ เอ ไอ เนี่ยพยายาม generate action หน้าตาแทนมนุษย์เลย เขาว่ากันนะครับว่าภายในปี สองพันสามสิบ จะมีคนตกงาน สามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านตำแหน่งเลยครับ คิดเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของแรงงานทั่วโลกเลย บิลเกตก็บอกนะครับว่า เอ ไอ เนี่ยจะมีผลต่อการจ้างงานอย่างมากในอนาคต แต่ เอ ไอ ก็ยังจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและช่วยแก้ปัญหาใหม่ๆได้เยอะมากเลย อีลอน มัสก์เนี่ยนะครับเจ้าของ Tesla เนี่ยนะเขาบอกว่า เอ ไอ เนี่ยอาจจะเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดต่อการดำรงอยู่ของมนุษย์เลย เขาเปรียบเทียบนะครับว่า เอ ไอ เนี่ยอาจจะมีอันตรายมากกว่านิวเคลียร์อีกอย่างหนัง Lion King เนี่ยปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเขาก็เริ่มเอา เอ ไอ มาใช้ทำหนังภาพยนตร์แบบจริงจังและออกมาภาพสวยสุดๆเลยครับ บริษัทผม Munkproduction เนี่ยทำหนังโฆษณาเป็นร้อยเรื่องเลยนะ ไม่เคยใช้ เอ ไอ มาทำหนังเลย และนี่ก็เป็นงานแรกเลยนะครับที่ใช้ เอ ไอ เอ๊ะมาให้ทำอะไรดีนะ ให้เป็นนางเอกเลยดีกว่า มันท้าทายดีครับ จะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันครับเราก็มีการ fitting เลยตั้งแต่ชุดเนี่ยปวดหัวมาก
คือเรามี fitting ทั้งหมดสองรอบนะ วัดตัวตัดชุด ซึ่งวัดแม้กระทั่งแบบรอบนิ้ว
นี่วัดรอบนิ้ว
ทุกนิ้ว
ทุกคนที่มาเล่นเป็นนางเอกเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วนะว่าหน้าเขาจะไม่เห็นวันถ่ายก็คือน้องก็มาถ่ายกันตามปกตินะฮะในบทก็คือต้องมีสามคนเนี่ยเรียกว่าสามแจ๋วโฆษณาก็คือผงซักฟอกร้อยแปด shop ซึ่งคอนเซปต์ของผงซักฟอกร้อยแปด shop เนี่ยราคาไม่สูงเน้นให้แม่บ้านใช้ซะส่วนใหญ่นะครับลูกค้าก็อยากลองใช้ เอ ไอ นะครับเพื่อเป็นสีสันของหนังหน้าก็ดูเหมือนง่ายๆนะครับแต่ชุดเนี่ยมันเป็นชุดรัดรูปอย่างเงี้ยหลายคนที่ไม่เคยใส่จะไม่รู้ว่ามันเจ็บและทรมานมาก
เราแบบอดทนกันมาก ๆ เพื่ออยากให้งานออกมาดีมาก
นี่ชุดมันแน่นแค่ไหนจ๊ะเนี่ยที่จับแล้วดึงออกมาได้ปะเอ้ยได้ได้โอ้โห แล้วร้อนไหมร้อนไหมตอนนี้
ร้อนมากค่ะ เข้าใจคนที่ใส่ชุดมัสคอตเลยอะพี่มา
น้องๆทุกคนนี่บทอุบเลยแล้วก็ต้องชื่นชมนะว่าเก่งกันมากใส่ชุดรัดมากๆคุณมากเลยทั้งๆที่รู้ว่าไม่เห็นหน้าวันนี้นะแต่ก็สู้กันมากตัว main สามตัวเนี่ยเป็น เอ ไอ ก็จริงแต่เรื่องนี้ก็ยังมีตัวแม่บ้านคุณพ่อบ้านแล้วก็มีเด็กเนี่ยอันนี้เป็นนักแสดงจริง
ถูกและดีมีในโลก
มีกองผ้าตัวโตมีปีศาจกองผ้าพวกนี้นี่แหละเราก็ถ่ายทำกันนะครับมีทั้งกล้องมุมสูงมุมต่ำ
ช่วยด้วย
ถ่ายทำวันหนึงก็ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงอะครับ แต่ก่อนถ่ายเนี่ยก็เกือบร้อยชั่วโมงนะ และหลังถ่ายกว่าจะทำ post production เสร็จเนี่ย ซึ่งอันเนี้ยไม่เหมือนงานอื่นไงปกติไม่เคยทำ เอ ไอ ใส่มาในหนัง แต่งานเนี้ยมันมีไงครับ หนังตัวเนี้ยนะครับ โปรแกรม เอ ไอ ที่เราใช้อะเราใช้หลายตัวมากนะ แต่เราใช้หลักๆตัวหนึ่งก็ Runway แหละครับ Runway ก็ถือว่าเก่งทีเดียวนะครับทำอะไรพวกนี้ได้ เออทำได้ดีด้วย แต่งานเนี้ยเราจะเปลี่ยนหน้านางเอกใช่ไหมทีมงานเราก็เคยทำกันมาก่อนนะครับ แต่ทุกโปรเจกต์อะมันก็คือใหม่ แล้วก็ต้องมีการ experiment หรือการทดลองตลอด ตอนที่ gen มาเนี่ยตอนที่มือผ่านหน้าเห็นไหมครับมันก็จะเกิด error ขึ้นมา เราก็ต้องทำสุดท้ายแก้ปัญหาจนมันไม่เป็นละครับ ก็คือใช้เวลากันนานมาก เรา generate หน้า และนำภาพที่ generate มาเนี่ยมา tracking กับหน้านางเอกที่เป็นมนุษย์จริงๆเนี่ย เอ ไอ มัน tracking ไม่ได้ครับ เราต้องใช้ฝีมือคนมา tracking อีกทีหนึ่ง ซึ่งอันนี้มันเป็นวิธีที่แบบว่าไม่ใช่ เอ ไอ generate แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเหมือน manual ด้วย ด้วยงบประมาณและเวลาด้วยละครับ ที่เราทำได้ประมาณนี้ ความยากของงานเนี้ยก็คือว่าเรื่องการขยับของตัวแบบครับ ถ้ามีมือหรือมี movement มาบังหน้าเยอะๆเนี่ย มันก็จะเริ่มยากในการทำครับ ใช้เวลาออกมาเนี่ยนะ ลูกค้าชอบอยู่แล้วละครับ ผมว่าก็ทำได้ดีกว่าที่คิดไว้ในตอนแรกนะครับ ที่เสียไปคือเวลาครับ เสียเวลาเยอะขึ้นอีกเยอะมากเลย กว่าโฆษณาทั่วไป และนี่แหละครับ หนังผงซักฟอก ร้อยแปด shop หนังโฆษณาง่ายๆนะครับ ที่ทำมา สองถึงสามร้อย ชั่วโมง มี เอ ไอ ด้วย ไปดูกัน
ถ้าการซักผ้าคืองานที่สาหัส ช่วยด้วย สู้ด้วยร้อยแปด shop สามแจ๋ว ชนะขาดทุกงานซัก แจ๋วหนึ่งขาวช่วยขจัดคราบ แจ๋วสองสะอาดสดใส แจ๋วสามหอมหอม ช่วยลดกลิ่นอับ ถูกและดีมีในโลก ผงซักฟอกร้อยแปด shop สามแจ๋ว
นะครับก็ต้องขอบคุณลูกค้านะครับขอบคุณทีมงานแล้วก็ขอบคุณพี่บอยผู้กำกับด้วยเก่งมากที่ทำให้งานนี้สำเร็จไปได้ สุดท้ายเนี่ยผมกลัว เอ ไอ ไหมผมรู้สึกตลอดเลยนะว่า ถ้าเราจะฝืนการเจริญเติบโต การที่จะเข้ามาแพร่หลายของ เอ ไอ ไม่ได้เนี่ยก็ต้องศึกษาครับ ลองใช้หัดใช้เข้าใจไม่ว่าวงการไหนอ่ะผมว่าเราก็พอที่จะอยู่ร่วมกับมันได้ดังนั้นนะครับแทนที่จะมอง เอ ไอ อ่ะว่าเป็นคู่แข่งของเราเนี่ยเราควรเลือกที่อยู่ทีมเดียวกัน โดยการใช้ความสามารถของ เอ ไอ เนี่ยเพื่อยกระดับความสามารถของเราเอง ในอนาคตที่มนุษย์และ เอ ไอ ทำงานร่วมกันเนี่ยโลกอาจจะกลายเป็นสถานที่ที่มีความคิดสร้างสรรค์เราเริ่มจะต้องเป็นห่วงเมื่อไหร่ก็ต่อเมื่อที่มันสามารถผลิตตัวมันเองได้ และมันสามารถขัดคำสั่งมนุษย์ได้ อันนี้แหละน่ากลัวที่สุด อันนี้คือมุมมองผมล้วนๆเลยผิดถูกไงแนะนำได้นะครับขอบคุณมากเลยไปละ
เปลี่ยน background ให้เมย์หน่อย สับไข่ให้ด้วยนะ สับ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 ตรงนี้มีกระดิ่ง อ่ะ ไม่มี ตรงนี้ ก็ไม่มี อยู่ตรงนี้ ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะ
มีกุ้งเผาด้วยนะ เกิดมายังไม่เคยกินกุ้งเผาในกองถ่าย นี่เตรียมให้ลูกค้านะครับ น่ารักมาก ส่วนผมมีมาม่าเหรอ อย่างอื่นมีไหมอ่ะ